เป็นให้ทุกอย่างค่ะพี่น้อง เป็นทุกอย่างค่ะ ในเฮือน สู้ๆ <laughs> พี่น้องเบิ่งค่ะ แมงหยอดมันเข้าไปหยอดในโคมไฟแหมมึงดู เต็มเลยค่ะพี่น้อง จังว่าแหละเนาะโคมไฟเอาไว้หน้าบ้านค่ะพี่น้อง เวลาฝนตกฝนหยังค่ะ จักหยังแหมโอ้ย เบิ่งบ่ได้เลยขี้ร้ายแฮง <laughs> จักฝนจักลมเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะค่ะเจอพายุพายุค่ะ อากาศคือแบบว่าไอฝนนะคะปลิวเข้ามาแล้วตรงเนี้ยค่ะ มันจะมีโคมไฟอีกอันหนึ่งค่ะสร้างสร้างเจนค่ะหมุนแฮงไปหน่อยค่ะพี่น้อง แมงเม่าเข้าไปค่ะ เจนถอดออกมาค่ะ แล้วก็หมุนเข้าไปคืนค่ะพี่น้องแตกค่ะ <laughs> สร้างเนาะสร้าง สร้างสร้างซ่อมหรือสร้างพังก็บ่รู้ <laughs> ขาสั่นอยู่เด้อพี่น้องเห็นแต่ว่าก็ได้น้องพี่น้องโอ้ยเบิ่งไหลลงแหมขี้ดินแหมแม่งหยอดเข้าไปอยู่มึงดูพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งขี้ดินโอ้ยก็ยังว่าเป็นได้ทุกอย่างอีหลีค่ะพี่น้อง เป็นทุกอย่างเป็นช่าง <laughs> ย้านก็ต้องเฮ็ดกับพี่น้องเนาะโอ้ยอยากไปเย็นเป็นคนย้านความสูงแฮงพี่น้องมึงดูโอ้ยเต็มพู้นน่ะนี่พี่น้องโอ้น่ะ เขาไปหยอดหอข้างในอีกพี่ป๊าดอื้อหืออืมเขาไปพี่หอดถึงใบผัดก็มีพี่น้องมาหยอดหอดใส่ใบผัดแม่พี่โตดื้อแท้อืมเบิ่งบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยมีถูกหลอดมึงไงแมงมุม <laughs> เดี๋ยวสิเอาเอาผ้ามาเช็ดก่อนนะพี่น้องเบิ่งบ่ได้ทำแห้งผู้ใดว่างก็มาซอยแหน่เด้อค่ะ <laughs> เช็ดฝุ่นกันค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเอาผ้ากันค่ะ